สวัสดีครับคุณผู้ชมที่รักทุกท่านครับ วันนี้เรามาทำ เขาเรียกมาทำห้าง <laughs> มาทำตูบครับตูบ ภาษาพื้นเมืองว่าตูบ ภาษาไทยเขาเรียกว่า ทำกระท่อมครับ ไม่ใช่ปลูกกระท่อมนะ <laughs> คนละกระท่อม นี่เพื่อนเรียกเพื่อนๆก็มาช่วยแล้วครับเนี่ย คุณพี่ผู้ชายต้องเรียกพี่ครับ เสาต้นนั้นแหละครับคุณผู้ชม เดี๋ยวเราจะเอา ยาฆ่าปลวกใส่ไปก้นหลุมครับ
แล้วปลวกใส่ก่อน
เดี๋ยวเรายาปลวกใส่ก่อนครับ เอ๊ะ เมื่อกี้อยู่ไหนเนี่ย ยาฆ่าปลวก
เอาเนาะ
อ๋อ ได้ละ ได้ละ นี่ตระกูลนี้ครับ ยาฆ่าปลวก ไม่ใช่เยอะนะครับ <laughs> ผมว่ากระป๋องมันเยอะขนาดนั้นเอง แต่ข้างในนิดเดียวครับคุณผู้ชม แหม นี่ ทำกระป๋องใหญ่เบ้อเร่อเลยครับ <laughs> นี่เมื่อกี้มันมีช้อนไม่ใช่เหรอ นี่ครับ โอ้โห ได้ช้อนนี่มา ตระกูลฟูราดานครับ
ทางนี้ก่อน
หนึ่งช้อนพอครับ เดี๋ยวเราถมดินเราก็ใส่เข้าไปอีกครับ ผมว่าเราตั้งกล้องผิดมุมเนาะ
ไม่หมอก ไม่หมอก
ฮะ
ไม่หมอก
เดี๋ยวหามุมก่อนครับผู้ชม
ระวัง
ผมว่า ตั้งกล้องมุมผิดครับ เราต้องตั้งแบบนี้ครับ ตั้งแบบนี้ถึงจะรู้เรื่องครับ ด้านข้างนี่ พอใช้ได้แล้วครับ ตั้งแบบนี้ครับ อึบ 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 ให้มันมั่นคงหน่อย เดี๋ยวล้มครับ สุดยอด สุดยอดงานนี้ มีอยู่หกเสาครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะมาต่อคลิปกันเลยครับ ตอนนี้ก็จะประหยัดเวลาให้ท่านผู้ชมว่าวันนี้เราจะสร้างข้างบนครับคุณผู้ชม ให้เขามี ทำจันทันนะครับ ทำแปทำจันทันไว้ก่อนครับ ถ้าวันนี้ถ้ามีเวลาอาจจะได้มุงหลังคา ได้มุงสังกะสีครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ เราได้เอา ท่านผู้ชม เราเอาเสาไม้กันแล้วครับ เสานี้สูงไปหน่อยครับ เดี๋ยวหาวิธีการยกเสากันครับ
ใส่เล่มก่อนนะใส่ไม่ใกล้กันนะ ยาวตีเสียบนี่ หม้อมีโซ่เนาะ ตีเสียบข้างเสียบข้าง หม้อมันมีสีกลางบน ฟังผมอันนี้เนาะ ไปไหนเด้ เออเหมาะ
อันนี้มันหงับเงินนี่นะได้ครับเล่นนะ
ใส่
ดูแค่นี้ก่อนครับ เดี๋ยวเราดูกันต่อไปครับว่าจะทำอย่างไร
ตีเข้าพักเดียวนี่ก็ได้พี่ ตีแหมเล่มเข้าพักเดียวนี่ก็ได้ละ ตีเฉียงเฉียงหน้า เขาถึงให้ เริ่มหมุนหน้า อ๋อ ว่าในแง่นั้นน่ะหมุนน้อยเนาะ หมุนไปกันฮะ หมุนไปทั้งคนไปถนน หมุนคน ไปก่อน
ประมาณนั้น
ไปก่อน
ต้องจดเล็กเลยอีกกัน เห็นไหมแล้วเนาะ
จำจะจำ
เห็นไหม
ตีได้อยู่แล้ว นอนนอนตีไปตี มัดต้องมัดอะเนาะ
มัด เดี๋ยวจะไปมัดก่อน
มัด
<laughs> เล่นของสูงครับคุณผู้ชม <laughs> เดี๋ยวตีอีกครั้งครับ เดี๋ยวประหยัดเวลาไว้ครับ เดี๋ยวใช้เวลาท่านผู้ชมไปเยอะครับ งานเราเสร็จไปประมาณสักเกือบ 50% แล้วครับคุณผู้ชม มาดูกันเลยครับ
ไฟดับไปแล้ว เขียนให้
ถอนไฟแล้ว ถอนไฟแล้ว ย้ำยุงครบเขาแน่ สำเร็จไปครึ่งทางครับคุณผู้ชม เดี๋ยวเราดูตอนที่เรา <laughs> ทำสังกะสีครับ <laughs> วันนี้ก็ประมาณกี่โมงเนี่ยครับ ดูนาฬิกา 2 โมงเย็นครับ ประมาณนี้แหละ กี่โมงเอ่ย โอ้ 3 โมงเย็นแล้วครับ เกือบ 4 โมงเย็น <laughs> โอ้เวลาไวเหมือนกันครับ
บ้านมุงป่องตึง
คุณผู้ชมมาชมบรรยากาศที่เราทำกระท่อมครับ นี่อยู่สวนยางครับท่านผู้ชมนี่ครับ
ช่างเยอะ
นี่ก็
ช่าง200กว่าคน
เพื่อนๆมาช่วยครับ ไม่ได้ทำคนเดียวหรอกครับ <laughs> มาดูครับ เดี๋ยวผมคงจะตอกตะปูไว้ตรงนี้แล้วครับ
มารับเป็นตอนตอนอย่างเงี้ยมั้ง เยี่ยม โอ้ยโอ้ย
อากาศร้อนเหมือนกันครับ <laughs> เสร็จไป 50% ครับ เดี๋ยวเราก็จะตีพวก ตอนนี้ไม้จันทันเราตีเรียบร้อยครับ อกไก่เราตีเรียบร้อยครับ แล้วเราจะตีไม้แปรครับ ตอนนี้โครงสร้างด้านบนเริ่มเสร็จแล้วครับคุณผู้ชม อันนี้ก็เวลาก็เกือบเย็นแล้วครับกี่โมงแล้วคุณผู้ชม <laughs> เราเข้ามาสายครับกว่าจะได้ทำงานได้ครับคุณผู้ชมโอ้โหเกือบ 11 โมงครับคุณผู้ชม โอ้นี่5 โมง <laughs> 5 โมงเย็นครับ ยังไม่ได้ขึ้นหลังคาเลยครับ
มองแป๊บเดียว
คือมันช้าพวกนี้ครับถ้าตีสังกะสีมันจะไวครับคุณผู้ชม เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับโอ้โห คงจะเสร็จประมาณเกือบ
ช้าคำโครงสร้าง
5 โมงครึ่งนะครับ 17 นาฬิกา เนี่ยครับตะวันเริ่มจะตกดินครับรีบรีบรีบให้เสร็จครับวันนี้ครับยังไงต้องเสร็จครับ เพราะว่าเราพรุ่งนี้เราก็มีงานอยู่ที่ในเมืองอีกเราเข้ามาไม่ได้แล้วครับวันนี้ต้องหลังคาต้องเสร็จครับเดี๋ยวส่วนที่ที่นั่งก็เข้ามาอีกสักวันนะครับท่านผู้ชม อันนี้ทำโครงข้างบนก่อนครับ แล้วก็จะเอามาเอา พวกเกลือครับเกลือแล้วก็พวกยาฆ่าปลวกมาใส่โคนต้นครับตอนนี้เราใส่ไป ในหลุมแล้วครับยังไม่พอครับ
เรียบร้อยเรียบร้อย
แล้วก็มาใส่เพิ่มครับพวกฆ่าปลวกนะครับ คุณผู้ชมตอนนี้เราจะเอาสังกะสีขึ้นแล้วครับ สังกะสีประมาณ
นะ
8 ฟุตครับถ้าไม่พอคงจะต่อนะครับท่านผู้ชมเพราะมันเป็นสังกะสีมือสองครับท่านผู้ชม
อ๋อ
ก็ไม่เป็นไรครับไม่พอนะครับแล้วก็ จะทำให้ดีที่สุดนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะขึ้นไปแล้วนะครับ คงจะ เดี๋ยว
บนเตียงว่าเนี่ยปีเนี่ย
รอดูตอนเสร็จนะครับเพราะว่าผมคงไม่ได้ลงมาแล้วครับ
พี่ บนเตียงการฟ้าว่าเนอะ
เอากันฟ้าโอเคเดี๋ยวผมต่อคลิปตอนเสร็จนะครับ หรือจะให้ผมไปตีก่อน <laughs> ให้ผมไปตีก็ได้นะตีแล้วเสร็จแล้วก็
หกแผ่นอันนั้นนะเหลืออยู่แล้ว
มาต่อคลิปตอนเสร็จ
เอาเปียง คาดฟ้าว่าเลย ความจริงต้องตีหลุมก่อนพี่ ปะข้าง น้ำใส่อยู่ปุ่นนะ เออ ก็ได้เบ้ ได้เบ้แหกบัดได้ง่ายเลยพี่บัดได้ง่ายเลยให้เลยนะ
เดี๋ยวผมเอา
ได้ทันทีเลยดิตีเลยพี่
ตะปูไปก่อนครับนี่ครับ อย่าลืมอันนี้ครับลืมนี้ไม่ได้ครับคุณผู้ชม
ตัวนี้ตีทันทีเลย
อ๋อได้
ได้เบ้เลย
นี่ตะปูครับ
ได้พอดี
ปูสังกะสี เอาใส่ตรงนี้ครับ นี่ครับมันมีกระเป๋าใส่แบบนี้ครับผู้ชมนี่ เอาใส่ไปสัก2 กล่อง
สายหังสายหัง
ไปสัก2 กล่องถ้าไม่พอก็ให้ทีมงานส่งให้อีก สองสามก็ได้เนาะ เอาไปสามเนาะ สามกล่อง ครับ ผมจะขึ้นไปแล้วครับคุณผู้ชม
ได้แล้ว เบ๊ะเลยดิ พอดีอะ เบ๊ะเลยดิ เบ๊ะเลย บ่ต้องออกมานัก จังว่าเติบเยิบ เติบเยิบ นี่ได้ละ บนได้ก่อน บนได้ เบ๊ะเลย เออ เพราะ
ได้ไหม
เอาละ เบ๊ะเลย ตี๋เลย ตี๋เลย ตี๋
ตี๋ข้างบนก่อนเหรอ
ครับ ตี๋เลย ตี๋ลุ่มก่อน เขาตี๋ ตี๋ลุ่มก่อน จะไหล ตี๋ลุ่ม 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 สามไปเลย ก็ได้ละ ตี๋สามไปเลย
นี่หัวนี่
เออ
โหหน้านี่
หัว ตี๋บุ๊บ จะตะเกิบตะเกิบ ตี๋สั่นบุ๊บ ไกไปกา เอาแล้ว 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 เอาละ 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 ลบละ เอาละ ตี๋เลย เลย ตี๋ข้างบนไปเลย เออ ตี๋เลย ตามใจชอบ ผมคัดได้แล้ว เหลือ สังกะสีเหลือปี้ เหลืออยู่ พูดซะ เลิก สีเบลอเบอร์เต๋อ โอเค พี่ ต้องตี๋ เดี๋ยวตี๋ตัวนี้ทับไปเลย แต่ผมย้ายบันไดคือกันเด้อ นี่เฮาขึ้น ซ่อมขึ้นก็เหมาะเนาะ บ่ต้องกั๋วเนาะ มันถี่เนาะ
ถี่ ไอตัวครอบนี่จดก่อนจดกันเนาะ
ได้ชุดไปแล้ว เรียกไว้ ได้ ขอบ2 ล้าน2 ล้านถึง2 ล้าน2 ล้าน2 ล้าน เดี๋ยว เดี๋ยวพี่เอาลงมาหน่อย
ฮะ
ได้ก่อน
เพจจะรุดเพจจะรุด
เออเอา
เอ้ยเขาจัด
พูดว่าก็ได้พูดว่า
มันคลิปนี่มันคลิปนี่ นี่มันรุดนี่
ได้ก่อน ได้ก่อน
เอาตัวนี้มัน ดัดได้ก่อนละ
ได้ผีได้นั่นละ
ฮะ
ได้กว่าผีได้
ดัดนี่เนี่ยแข่งมันได้ไหนไหนคนนี่มันได้เพ่ฮะตัวนี้
เออ ได้
นี่ดัดแบบนี่
ฮะ
นี่มันได้เนี่ยตัวแรกเนี่ยมันต้องได้นี่
ลักห่อเอาค่ะ
ฮะ
ลักห่อเอา
เอา
เดี๋ยวไปเลย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เออนั่นนะอ๋อได้ลักห่อเอา
บนให้มันลุดบนให้มันลุด
เอาเปิ้ลเอาขึ้นไป
เอา อันนี้อ๋อ
เออ
เอาอันนี้อ๋อได้ปะ
เออ
นี่นะ
เออแต่ต้องตีบอกไปแล้ว
ตีนี่ก่อน
เพ่ไปแล้วฮะ
ตีนี่ก่อน
ตีไปแล้วด้านกะเปียว ไหลลงมาได้
อ่ะเดี๋ยวหน่อย
เดี๋ยวเออเอาดีก็ได้ละเดี๋ยวนิดหน่อยไปแล้วไปบอกไปแล้ว
อ๋อ นิดหน่อย
ใส่ไปเลย
นี่เลย
นิดหน่อยนิดหน่อยบอกไปแล้ว เกาใส่บ้าง พาได้สัก เอากุดว่า อุ้ย <laughs> ใส่ลง
อัน ไปกดโทรศัพท์มือถือตีมันเป็นสีขาวๆด้านบนครับ ด้านบนด้านบนสุดนะตั้งแรง
วงกบนี่กะ
อันนั้นตัวบนสุดบนสุด
นี่นะ
ตึกก้อยต้นเลย มาต่อคลิปกันแล้วครับคุณผู้ชมตอนนี้งานเราเสร็จเรียบร้อยครับหลังคา <laughs> สำเร็จครับก็กินเวลาไปประมาณสัก วันนี้ก็ประมาณเกือบ6 โมงเย็นแล้วครับท่านผู้ชม เรามาถ่ายภาพไว้ครับเป็นที่ระลึกครับคุณผู้ชม ถ่ายภาพไว้ครับ เราจะถ่ายภาพไว้ครับ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เป็นอันว่าสำเร็จครับวันนี้ครับ คงจะล่ำลาท่านผู้ชมไว้เท่านี้แหละครับ วันนี้ก็กินเวลาไปกี่โมงแล้วครับท่านผู้ชม 18 นาฬิกา 41 นาทีครับท่านผู้ชม <laughs> เดี๋ยวดับไฟดับอะไรก็เก็บสัมภาระขึ้นรถกระบะกลับที่พักในเมืองครับ
ดับก่อนดิ ดับก่อน
จากนี้ไปก็ประมาณ 20 กิโลเมตรครับ ลำลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามครับ เพื่อเป็นกำลังใจครับ บ๊ายบายครับ <laughs>